แต่อย่างรถบรรทุกไป
ขึ้นสุดเหรอขึ้นสุดเหรอ
เอาวะเออ
เอาละครับเจอของใหญ่แล้วเพื่อน
แล้ว เออเออเออแม่นเพราะว่าบัดท้อไอ้ดามันอยู่แล้วมันก็บอกไม่เป็นไรพี่น้องขอโทษครับ
โอ้ของใหญ่แล้วครับ อืม วงลงขึ้นถึงสุดดอกอี
แต่มันบอก พี่หนูขอมาต้นเล็กนะหนูรู้ว่ากลัวจะ
มา ของใหญ่เหรอ
มีปัญหามันว่าอยู่ตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนขึ้นรถแล้ว
มา
แล้วมันเกเกบัดท้อไป
ครับไม้ตายเบาครับเพื่อนๆไม้ตายเบาสองตะขอนะครับระยะหกสาม
ท้อว่า อืมแต่ของเราไม่มีเปลี่ยนแล้วเออก็เลยว่าเออไอ้ก็เลยบอกงั้นเอาคัดขึ้นเชียงรายมาเหลือที่เหลือเท่าไหร่ไปเชียงใหม่
ขึ้นสุดลงสุดเหรอ ยี่สกหนองปลาไคร้ครับเพื่อนๆยี่สกหนองปลาไคร้
เออ ไอ้ก็เลยคัดต้นน้อยมาของไอ้
มาแล้วโอ้โห
อืม นั่นน่ะ มันบักขาดแต่ตัวเนี้ยต้นมันต้นมันน้อย
save เลยครับ save เลยทิ้ง save เลยครับตัวนี้
แล้วทีเนี้ยแดกว่าแล้วทำไมของพี่บอกสวยจริงเลยอะทอน่ะมันก็ว่ามันเถียงกันอยู่ใต้รถอยู่
save เลยยี่สกเก่านะตัวนี้
อืม
ยี่สกเก่านะครับทิ้ง
แต่แต่นี่ปากเล็บอยู่
save เลยขึ้นสุดเหรอ
เนี่ยถ้ารายการถ้ารายการหายนะทอแต่ก็ไม่รู้นะ พอไปคุยกับพี่ต้อมเอาเอง มันว่าอี เน็ตสายสำเนียงใต้รถได้ อืม
พี่นันกำดื้อ
ครับพี่มัน
ตักปากกำ
เออมัน
ครับ
มันเมียมันโทรมา
พี่พี่ฟังพี่
พี่เสียงออยมาเลยของพี่ก็เออไม่ได้ว่าอะไรนะแต่
อย่าเข้าเอาพี่นัน
และถ้ารายการปรากฏว่ามันหายอ่ะ
เออสำเร็จครับสำเร็จครับยี่สกเก่านะ
เพราะว่าปลายทางที่ไม่ใช่ไม่มีคู่แข่งมันมีคู่แข่ง
โอ้ยครับขอบคุณครับ
เออ
อ่าโดนแล้วครับยี่สกเก่าครับตัวนี้ แตกแล้วครับไซส์สองนะตัวนี้นะไซส์สองนะ
ตัวให้ขอโทษค่ะ
ลิดล่ะอูลิดไม่ตายเบาล่ะ
ไม้ตายฮะ
อูลิดไม่
นะแก้เกมมาตกอ่าหกสามไม้ตายเบาสองตะขอนะครับ
ตายเบา
บักบึ้งเนี่ย
เด้งขึ้นสุดเลยนะฮะเด้งขึ้นสุดดอกครับเป็นเรื่องครับนี่ครับยี่สก
ไอ้ไม่ใส่รายการให้ได้
อ่าเพื่อนๆ
แพงน้อย
แก้เกมมาตกหกสามนะครับไม้ตายเบานะยี่สกไซส์สองก็แตกแล้วครับเพื่อนๆเต็มปากนะครับ
ไอ้
ไม้ตายเบานะขึ้นสุดเลยนะฟุ๊บ
ตัวนี้มาทะเบียน
เรียบร้อยครับไม่เหลือ
ของถึงไม่ใช่รายการตัวไอ้ไอ้ก็เลย